เร็วๆอดใจมาไหวอ่ะโอ้
เสร็จแล้ว เอ้ย
ยใส่เอาใส่เอาได้เพิ่นน่ะ
โหดอ่ะ
มันสิหิวอิหยังกระดอกกระเดียแท้เว้ย
แต่
เตะทีมเบิร์ด
เขา เขาทิศเกือบ
เขาติดเหงือก เอาเขาติดเหงือก เอาเขาติดเหงือกนั่นจะย่องเอาออกเลย บอกแล้ว เขาติดเหงือก เขาติดเหงือกนั่นนั่นเขาติดเหงือกเลยอ่านติดคอแล้วสิตายพอดี
ให้ให้ให้
เฮ้ยเฮ้ย
เงินเก่งเนาะว่ากูซื้อไก่แหมลูกกูก็ต้องได้กินตัวอย่าเห็ดมัน
อย่า ถ้ากินพร้อมหมูตัว
บัวมันถามไม่เป็นไรลูกพ่อซื้อพ่อซื้อ
เงินเก่งจังได
ออกไปเลยนะ
พ่อซื้อไก่พ่อซื้อไก่พ่อซื้อไก่ สับหัวมันเลยแม่ แม่สับหัวมันเลย
แหมมันนี่
สับหัวมัน
เรียมีดได้นี่
สับหัวมันไอ้มึงบ่ย่านบ่มีน่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่ง
สับย่ายสับไก่อยู่ เอาเอาเอาเห็นไหมเอาสับฟันหัวมันแตกเลยพูดเอาโว้ย
เอา ลูกลากตัวนี้
ลูกรากบ่ะ
ให้มือมันขอมือ มันให้มือ
เอาขอให้มือพ่อบอกเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าขอถ้าขอมือจะขอมือขอมือขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไหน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  นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ขอมือหน่อยจะให้กิน
นั่งลง
มันกินจุจังสี่แล้วไหนขอมือหน่อยจะให้กินอ่ะนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงขอมือหน่อยจะให้กินขอมือ
อ่านั่งลงนั่งลง อ่าอ่าเอาใกล้ไป เอาใกล้ไป
ขอมือขอมือก่อนเร็วขอมือก่อนอย่าเอาไก่ล่อเอาไก่ล่อเอาไก่ล่อกุ๊ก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 ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือให้กินเลย
บ่ได้แล้ว
ลูกรักไผ่ลูกรักว้าย
เห็น
ปนอัวเด้อมันเด้อแม่แม่ฟันหัวมันเลย กินเยอะเราอะ
ได้ได้กินหอดเขา
กินหลายเออมันกินมันกินข่าวอ๋อแม่คุกไว้เหรออ๋อถึงว่าถึงว่ามันยางไปยายคุกไว้
แมน พวกเขา
หนูฟังก่อนนะ ไก่เนี้ย ซื้อมาแบ่งกับทุกตัว หนูจะต้องรอกินพร้อมทุก ๆ ตัวทุกๆคนโอเคไหมยายสับอยู่ใจะเย็นๆพี่ๆเขาก็ยังไม่ได้กินน่ะกลัวเหรอตัว ไม่ได้
แต่ว่าแม่ว่าไก่มันหน่อยเนาะ
มาหน่อยบ่
ซับหัว
เออ แล้วดูพุงมัน
ดูหงกัน
มันกินจุอ่ะ จะให้ทำยังไงอ่ะ
เอาเนี่ย
เข้ามาทำไม
อย่าให้ลูกกูสาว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 มาเร็วเดี๋ยวโดนมีดฟันหัว
ไปนะ
ออกไปถ้าใครไม่ไปรอไม่ให้กิน
เออไปรอไปรอข้างนอกไปรอข้างนอกสากหนูรอข้างนอกนะลูกนะ
ไป
มีดล่ำหมดเด้
อะนิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนนั่ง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 รอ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 นั่งรอนั่งรอนั่งรอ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 ขอมือขอมือขอมือ
อ่ะนั่งลงนั่งลง ขอ ขอ ขอมือก่อนลูก
ขอมือ แดกแมงเลย <laughs> เดี๋ยว
มันต้องให้บาท
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันไม่ไม่ให้บาทผู้เดียว
ขอมือหน่อยจังไหนวะเอาขอมือใหม่ขอมือใหม่ขอมือใหม่อ่ะนั่งลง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 ก่อนนั่งลง
เออนั่งลงลูก ให้บาทผู้เดียว
นั่งลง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 ใจเย็นเย็นใจเย็นยายหั่นอยู่จังสิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไอเอ็มเอ็มเอ็มยายหั่นใกล้เสร็จแล้วยายหั่นใกล้เสร็จแล้ว
ขอมือขอมือ
ยายหั่นใกล้เสร็จแล้วลูกหั่นใกล้เสร็จแล้วใจเย็นๆนะ รอกินพร้อมพี่ๆนะรอ
ว่าว่า
เนี่ยเนี่ยมันสั่นใส่สั่นใส่เบาบ่ฟังดิ
เดินเข้ามาทำไม
อย่าหะสาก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 รอลูกนั่งรอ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 เออนั่งรอนั่งรอรอกินพร้อมทุกคนลูกพอกินรอกินพร้อมทุกคนนั่งรอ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 ช่วยกันนั่งรอนะเข้าช่วยกันนั่งรอนะลูกนะ เออ นั่งรอลูกนั่งรอนั่งรอ
ไว้
เอาไม่
แม่เจ้าต้องเจ้าต้องหั่นมันน่ะแหละ มันสิเอาจังไหนฮึเอาย่ายคำโหดดูนะดู เนี่ยปากเปื้อนหมดแล้ว กินกะไรนอนกะไรขี้มึนมันนี่ขี้โพมันนี่มึงขี้โพมันมึงขี้โพมัน
พูดแล้ว
กูที่จับมึงมาใส่ไมโครเวฟทอดเด้
กินโพดกินเหลือมันบ่ยอมมันอยาก
ฮะ
ไหนไหนไหนที่คล้องคอแดงๆใครให้มา
เออ จับใส่เต่าไมโครเวฟเด้
เออ ใครให้ที่คล้องคอมาสวยจัง
จับทอดได้ป่ะนี่ใส่หม้อใส่หม้อ
เบมูทูด
เออหมูทูดหมูทอดไรน้ำมันเอาไหมลูก เออ
บูดูด
แล้ว
พอแล้วรอกินพร้อมทุกคนรอกินพร้อมทุกคนรอกินพร้อมทุกคน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รอกินพร้อมทุกคน
อืม
เร็วๆเนี่ยจริงๆว่าเร็วๆเนี่ยยายเร็วๆเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็วๆเนี่ยอดใจว่าไหวอะโอ๊ยใส่เอาใส่เอาได้เพิ่นน่ะ
อุ้ยปวดแล้ว
มันสิหิวอีหยังกระดอกกระเดียแท้
ลูกรัก
แล้วคือตัวอื่นเขานอนรอหมดนะนู่นตัดภาพไปที่ตัวอื่นนู่นเขานอนรอหมดแล้วคือได้ยินได้ได้ยินเสียงยายหั่นดังปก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 ย่างมาม่าแล้วมาขอกินไหม
หัน หันจังไดสีดัง
เอออะ
เออปัญญาอ่อนเขาเอื่นซับ
สับเปล่าอ๋อสับสับเออเอออ่ะไปแล้ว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 
หันมาเลย
ไปแล้ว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 แม่กับเฮ็ดจังสี่ก็ได้เอามีดมาโอ้ยหยุดกินก่อน รอกินพร้อมทุกคน
ให้ตัวนั้นเอาไว้เด้อ
ลูกรัก
นิสัยบ่ดี เอาเนี่ยเอาให้มันเอาให้มันเอาให้มัน
อ้า
เอาแล้วไง
มันคือยิงแขวอ๋อมันเขียวอยู่
เอามันเอามันเอามัน เอาให้มันเอาให้มันเอาให้มัน
ทุกคนทุกคนไม่ต้องกลัวเป็นพยาธินะคะ
เออ
เพราะว่าให้กินยาถ่ายพยาธิหมดแล้ว
ใช่ เนี่ยทำไมไม่รอกินพร้อมทุกคนเนี่ย ตัวอื่นเขาก็รอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เงินเก่งเนาะบอกกูซื้อไก่แหมลูกกูก็ต้องได้กินตัวอย่าเฮ็ดมัน
อย่า ถ้ากินพร้อมหมูตัว
บัวสุดท้ายไม่เป็นไรลูกพ่อซื้อพ่อซื้อ
เงินเก่งจังได
พ่อซื้อไก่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 
ออกไปเลยนะ
พ่อซื้อไก่แต่เงินแม่
เงินแม่อย่าง level up เอ้ยพ่อได้ไอ้เก่งใส่บัตรที่ใส่บัตรเครดิตเก่งใจแหมไก่ตัวนี้
เดี๋ยวความคือถามหาเงินอยู่สะ
เงินใส่เก่งไปซื้อกาแฟ ลูกกินได้ลูกกินได้ลูกลูกลูกตั้งหนูตั้งหนูตั้งหนูลูกตั้งหนูตั้งหนูลูกตั้งหนูตั้งหนูตั้งหนู
แม่อย่าให้มันกินแม่ อย่าให้มันกิน
ตั้งหนู เงินมันซื้อแหม
เลเวลอัพสิเบิ่งเงินมันไหนเนาะ
เงินมันสื่อหยังบ่เกี่ยว
บัตรเครดิตเก่งแหม
เมื่อกี้บอกว่าหยังถ้ากินพ่อหมู
เออ
กูบอก
แต่มันกินเฮ็ดหยัง
หนูเรากินพร้อมพี่นะ เรากินพร้อมพี่เรากินพร้อมพี่
สกปรกนี่แม่นี่แม่มีดล่ำบ่ได้นี่
เรากินพร้อมพี่ เรากินพร้อมพี่ เรากินพร้อมพี่
ไปเลย
อ่ะเรียกมือพ่อเรียกมือพ่อเรียกพ่ออร่อยอร่อย
มีดซับดังขาดได้นี่
อร่อย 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 อร่อยอย่าลูกกูไม่เคยผิด
ฮะ
ลูกกูห่อนกูก็ต้องในนอนทองลูกกูก็ต้องในนอนแอร์ไป
บ่เกี่ยวดอก คุมบ้าน สกปรก
เว้ย เตะทีมเบิร์ด
เอา เอาทิศเงือบ
เขาติดเหงือก เอาเขาติดเหงือก เอาเขาติดเหงือกนั่นจะย่องเอาออกเลย บอกแล้ว เขาติดเหงือก เขาติดเหงือกนั่นนั่นเขาติดเหงือกเลยอ่านติดคอแล้วสิตายพอดีจัดสรรเราเฝ้าวกินไร เออ
อะไรอะไร
บอกให้กินพร้อมเพื่อน บอกให้กินพร้อม
แม่ อยา
อาจารย์บอกข้าเนี่ยอิจฉาแกคอนหมากูบ้ากินอีกแล้วแม่มันกินอีกแล้ว
เฮ้ย
เออเออว่าไหนดีเพิ่นนี่
ใจเย็นๆ เผื่อบ่ได้เด้เอออย่าซับหนาเด้แม่มันซับ
นี่กับเพ้อว่าไดคือกันในป้อนในแต่มัน
ข้าชาข้าฉากนั่งก่อนลูกข้าฉากนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อนน้องเนี่ยไม่รอน้องนิสัยไม่ดีเลย
อย่าไปอย่าไป
เดี๋ยวกูยัด
ให้น้องรอให้น้องรอ
น้ำยาเหล้าน้ำกรอกปากเนี่ยสักเนาะหนูเนาะในคอมือดิคอมือได้ไอ้ปาก
นี่ไงอ๋อ
ต่อมือจะได้มันหิว
ขอมือ
มันหิว
บักเก็ตอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะมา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 
บ่มีหยัง
มาละมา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 
ชิมกระดูกชิมกระดูกลูกชิมกระดูกนะกระดูกกระดูกกระดูกจะติดคอ
อย่าเอาไก่ไปให้มันกินไหนมันพยาธิขอสากว่าท่านในป่นยานะ
เดี๋ยวจังเดี๋ยวป้อนยาก็ได้
กระดูกนี่กินไปเลยนี่
จากจากไปแย่งไปแย่งไปแย่งไป
ให้มันค่าข้อไปเลย
แย่งน้องไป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 แย่งน้อง
แย่งน้องอะไร แย่งน้องอะไร
ของเงินลูกกูซื้อแหม
แย่งน้องอะไรแย่งน้องอะไร
เงินลูกกูซื้อแหม
บ่เกี่ยวกับเจ้าของเป็นคนบอกว่าถ้ากินพร้อมกัน
มันสิติดคออีกแล้วได้นี่นะมันติดอีกแล้วแม่นั่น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 อ๋อบ่ติดว่ะมันมันอ้วนเลยซื้อ
เอ้าข้าวสากนี่หว่าเอ้ย
ข้าวสาร
ข้าวเจ้านี่หว่าเอ้ยข้าวสวยนี่หว่า
เขาช่วยอ่ะให้ช่วยกินบ้างลูกเขาช่วยกินบ้าง
ข้าวสากไม่ต้องกิน
เออบ่ต้องกิน
อย่าอย่าแกล้ง
กินหน่อยๆเงี้ยน่ะกินน้ำพองหน่อยๆ
เขาชอบกินกินเบาๆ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 แช่แช่พ่อลูกแช่พ่อลูก
ไปเลยนะ
อิ่มแล้ว
แช่พ่อลูกแช่พ่อลูกแช่
เออมันอิ่มแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
เขาสวยเขาสวยเขาสวยไม่ต้องกินหรอกสู้สวยมันกินอะไรล่ะอ่ะแช่แช่พ่อลูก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 โอ้ขี้ช้าหมา โอ้
โอ้ย
ยจะเป็นดื้อแห้ง